เราต้องเรียนรู้ 7 เครื่องมือในการสื่อสารว่ามันมี 7 เครื่องมืออะไรบ้างที่เราใช้ตอบโต้สื่อสารหรือเรียกว่ามี interaction 10 เกมนี้ทุกท่านจะได้ลองเอาไปปรับใช้ในคลาสนะครับ เกมใบ้ทายคำเกมเปิดภาพ เกมจิ๊กซอว์เกมอักษรไขว้บิงโกนะครับ พวกนี้สามารถเอาไปใช้เล่นในคลาสได้ 3 แอปที่ว่าที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำกันเลย ผมว่าหลายคนอาจจะเคยทำแล้ว แอปแรกคือ Basic ไม่พูดไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ง่ายที่สุดนะครับ คือ Kahoot อันที่ 2 คือ class dojo Socrative